ดูดวงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ทางด้านการงาน การงานดีสำหรับโครงการใหญ่ มีการลงทุน หรือได้รับทำโปรเจกต์บิ๊ก ควรจัดกระจายงานให้ทำทัน มีประสิทธิภาพ คนทำงานเจองานเข้า รับหลายหน้าที่ ถ้าหนักเกินให้รีบแจกงานช่วยกัน ใจดีใจอ่อน อาจถูกให้รับภาระคนอื่นด้วย ถ้ารายได้และตำแหน่งดีขึ้นด้วยก็โอเค ทางด้านการเงิน ยิ่งงานเยอะ รายได้ก็ยิ่งเยอะตาม เหมาะปั๊มเงินจะอู้ฟู่ คนมีวิชาชำนาญเฉพาะตัว จะยิ่งทำเงินดี ได้งานง่าย ระวังงานล้นทำไม่ทัน จะเสียเครดิต มีเกณฑ์ชนะการแข่งขัน ประกวด ได้เงินได้เกียรติ ผลงานขึ้นหิ้ง รายได้สูงติดดาว หุ้นขึ้น ทางด้านความรัก คนโสดตั้งสเปคก่อนว่าเราต้องการความรักแบบไหน จากนั้นก็ลุย อาจพบรักต่างวัย คนมีวุฒิภาวะ หรือคนมีฐานะ หรือชาวต่างชาติ คนที่มีคู่ไปเที่ยวพักผ่อนกันก็เหมาะ ต้องการสิ่งใดควรบอกให้คู่รู้ ระวังคนในบ้านป่วย ถ้ามีปัญหาปรึกษาพ่อพี่น้องญาติผู้ชายได้ ทางด้านสุขภาพ ควรใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษ อย่าประมาทอุบัติเหตุ ถ้ามีการรักษาจะดีในระยะยาว ไปบริจาคโลหิตทำฟันหรือตรวจสุขภาพ ข้อควรระวัง อาจมีเหตุฉับพลันทั้งดีไม่ดี มีสติรับมือได้ดี ระวังถูกหลอก ควรหลีกเลี่ยงอบายมุข สิ่งเสพติด เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้พระปางนาคปก พระพิฆเนศ พระฤาษี ทำบุญสิ่งก่อสร้างหลังคา ถนนบริจาคร่ม ไม้กวาด รองเท้า อุปกรณ์ น้ำยาล้างห้องน้ำ ช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้พิการ